กินเยอะๆลูกๆจะได้โตไวๆ ปีหน้าพ่อจะหาแฟนให้ สูงขาวใหญ่หล่อ จะได้ ลูกหลานออกมา สีขาวเผือก เพิ่มพลเมืองต่อไป อันนี้จะเป็นหญ้า ตอนที่ผมมาปลูกมันจะเป็นหญ้าแพงโกล่า แต่โตขึ้นมา ไม่รู้หญ้าอะไรมั่งผสมผสมกัน แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ให้เขา ลงกินก่อน กินด้วย ขี้ใส่ด้วยฉี่ใส่ด้วย แล้วก็เอาเมล็ดพันธุ์อื่นๆที่มากับขี้เราก็ปลูกลงไป เดี๋ยวเราก็เอาปุ๋ยมาหว่าน ถ้าวันหนึ่ง แพงโกล่ามันโต มันก็จะคุมหญ้าอื่นทั้งหมด ตอนนี้มันยังไม่โต ก็เลยสู้สไตโรไม่ได้ ลูกๆบอกไม่เป็นไร หญ้าอะไรกินได้หมด ขอให้พ่อปลูกให้กิน ตอนนี้มีสาม หวังว่าปีหน้าจะเพิ่มเป็นหก ตัวพี่ใหญ่ ลิซ่า เป็นสัตว์มารอบหนึ่งแล้ว เดี๋ยวรอรอบหน้าอีกสักน่าจะเป็นเดือนหน้า น่าจะหาแฟนให้แล้วไปดูลาดเราไว้แล้วไอ้ ขาวเผือกใหญ่ ข้างสะพาน เดี๋ยวจัดให้มีรถรับส่งมาด้วย เอากินดีๆลูกอย่ากวนกัน ประมาณนี้ครับ